เรื่องปอดติดเชื้อเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองดีๆตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นคืออาจจะเป็นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่อะค่ะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงในรายของคนที่มีภูมิปกตินะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการแพทย์ก็ค่อนข้างดีเนาะเราไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเราก็จะมี ยามีอะไรที่เหมาะสม เพียงแต่ว่าสิ่งที่น่า concern ของโรคระบบทางเดินหายใจสำหรับแพทย์แผนไทยเนี่ยเท่าที่เจอมาก็คือว่าในรายของคนที่เริ่มจะเรื้อรังแล้ว อย่างเช่นเริ่มหลอดลมอักเสบบ่อยๆเริ่มมีอาการของหอบหืดแล้วเนี่ยคิดว่าการใช้ยาประเภทสเตียรอยด์หรือยาคุมอาการเนี่ย ในตอนที่มีอาการเนี่ยก็เพียงพอคิดว่าอยู่ในการควบคุมเนี่ยก็อยากเตือนให้ดูแลตัวเองดีๆดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเพราะว่าถ้าภูมิตกหรือมีการอักเสบซ้ำๆบ่อยๆอะค่ะก็สามารถจะเป็นถี่ขึ้นแล้วลุกลามอย่างหลอดลมอักเสบก็อาจจะเป็นมากขึ้นหลอดลมตีบตันอย่างหอบหืดก็จะเป็นถี่ขึ้นจนมันกลายเป็นโรคปอดอุดกั้นพวกนี้ค่ะสามารถพัฒนาไปคืออยากจะให้ดูแลตั้งแต่เริ่มเป็นหรือว่าหาวิธีรักษาตัวดูแลตัวเองอะค่ะก่อนจะลุกลามเพราะว่าถ้าลุกลามแล้วในอาการเรื้อรังพวกนี้ค่ะจะรักษายาก จากที่เจอมาแล้วน่า concern นะคะก็จะเป็นเรื่องของความเข้าใจที่ผิดว่ายาระงับอาการจะเอาอยู่ตลอดเราก็เลยใช้ชีวิตประมาทอย่างเช่นว่าบางคนแพ้ขนแมวเงี้ยค่ะแต่อยากเลี้ยงแมวก็จะทนเอาโดยที่กินยาระงับอาการมาเรื่อยๆแต่ว่าการที่เราเจอกับสิ่งเร้าพวกนี้สิ่งกระตุ้นนะคะโดยที่เราไม่จัดการกับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบซ้ำๆแล้วมันสามารถลุกลามไปถึงระบบทางเดินหายใจส่วนอื่นอย่างเช่นเราอาจจะเป็นหลอดลมอักเสบอยู่แล้วมันก็อาจจะลามไปที่เนื้อปอดก็เป็นไปได้หรือว่าอักเสบซ้ำๆหลอดลมเขาก็มีการ พัฒนาความไวต่อสิ่งเร้าจนวันหนึ่งยาระงับอาการก็เอาไม่อยู่อะค่ะแล้วถึงตอนนั้นก็จะรักษายากดูแลตัวเองจะต้องเข้มข้นแล้วก็ยาวนานกว่าก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากกว่าเดิม ถ้าเป็นไปได้อะค่ะอันดับแรกเลยอย่าไปทนกับการอักเสบค่ะการอักเสบเป็นสิ่งที่ไม่ควรทนต้องทำสภาพแวดล้อมให้ปลอดจากสิ่งที่เราแพ้เพราะเราแพ้โปรตีนจากขนแมวเนี่ย ถ้าเรารับเข้าไปมากๆคือเรารับเอาสิ่งที่ทำลายร่างกายร่างกายเขาทนไม่ได้เขาถึงแสดงอาการแพ้มันไม่เหมาะกับร่างกายเราอาจจะเป็นฝุ่นอาจจะเป็นมลภาวะเป็นควันต่างๆเนี่ยก็ต้องเลี่ยงอย่าไปคิดว่าทนแป๊บหนึ่งวันหนึ่งมันจะอักเสบจนทนไม่ไหวแล้วยาระงับอาการก็เอาไม่อยู่โรคเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รักษา ให้ดีขึ้นหรือหายอะค่ะ เขาจะไม่อยู่คงที่โรคเขาก็จะ advance หรือรุดหน้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน บางคนก็อาจจะรุดหน้าไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง อักเสบซ้ำๆ แล้วพออายุมากขึ้นเนี่ย โดยที่ไม่รู้ตัวการเสื่อมของร่างกายบางทีมันไม่ได้เร็วอะค่ะ เราอาจจะแพ้ง่ายขึ้นแพ้มากขึ้น โดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัว จนวันหนึ่งที่เขาเกิดแบบเฉียบพลันหนักๆอะถึงจะรู้ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ทัน มันก็กลายเป็นจุดอ่อนในชีวิตอะค่ะว่าเราต้องพึ่งยาตลอด เราไม่สามารถจะใช้ชีวิตแบบลดความเสี่ยงให้ตัวเองได้เลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรไปใช้ร่างกายจนเกินพอดีแบบนี้ต้องดูแลเขาบ้างค่ะ